สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สปป.ลาว สบายดี ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ เจ พี นะคะ หมอแจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันใน Pick a Deck นะคะ Energy ที่หนึ่งนะคะ สีเขียว Energy ที่สอง สีดำนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ พลังงานที่สามนะคะ เลือกสำรับไพ่นะคะ จากไพ่ที่คุณชอบนะคะ วันนี้เราจะมาใน topic หัวข้อนะคะ เขากำลังจะมาง้อคุณนะคะ อืม เขากำลังจะมาง้อคุณนะ ใครกันนะ เรามาดูกันเลยนะคะ เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปนะคะ General Reading ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะ ตามเหมือนเดิมอย่างที่หมอแจนเคยแจ้งไปนะคะ นะคะเอาละค่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถเลือกพลังงานหน้าไพ่หรือกองไพ่ได้กองการ์ดได้นะคะ กด pause หรือกดหยุดที่หน้าวิดีโอของท่านไว้ก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือก Energy Deck ที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ ขอพลังงานนะ วันนี้เรามาในหัวข้อคอนเทนต์เขากำลังจะมาง้อคุณใครกันนะ เป็นการดูแบบภาพรวมทั่วๆไป ขออนุญาตเปิดพลังงานนะคะ ในอดีตนะ ในความสัมพันธ์นะคะของคุณกับเขาเป็นแบบไหนนะคะ โอเคนะ ดูมาชมกันเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการเข้ารับชมคลิป ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe ขอบคุณคอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆที่คนสนับสนุนช่องนะคะ อยากสนับสนุนช่องหมอแจนนะคะ ก็คือดูคลิปเสร็จแล้ว อยากเลี้ยงกาแฟหมอแจน เลี้ยงข้าว เลี้ยงน้ำ เลี้ยงขนมอะไรก็ได้นะคะ มีบัญชีอยู่ใต้คลิปนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เงินที่ได้มาก็เอาไปทำบุญนั่นแหละค่ะเนาะ ในโอกาสต่างๆวาระต่างๆเนาะ ก็อนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ พยายามจะทำคลิปให้ได้ในทุกวันนะคะ ช่วงนี้นะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ มีทั้งฝนฟ้าลมพายุแล้วก็โรคระบาดหวังว่าเพื่อนๆคงจะสบายดีนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอๆนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะ อดีตนะที่ผ่านมานะไพ่ใบแรกนะ Queen of Wands ว้าว แสดงว่า energy แรกคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ทำงานเก่งนะ มี passion นะคะ เป็นคนที่สวยนะ สวยรวยและดูดีมีเสน่ห์ ว้าว ในอดีตที่ผ่านมา สิบถ้วย ว้าวเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขดีนะนะคะ มันเป็นเรื่องราวของในอดีตที่ผ่านมานะ เป็นสถานการณ์ของคนที่เคยทำงานร่วมกัน คนที่เคยเรียนด้วยกัน อาจจะมีการช่วยเหลือกันเรื่องงานเรื่องเรียนให้ประสบความสำเร็จนะคะ นะคะ เป็นสิ่งที่ดีๆ บางคนอาจจะแต่งงานแล้วมีลูกแล้ว ว้าว Energy นี้ใครเพิ่งถูกลอตเตอรี่มาใครเพิ่งได้โชคมาหรือใครเพิ่งทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินมาเนี่ยนะคะมีโชคมีลาภนะในอดีตที่ผ่านมาว้าวได้เงินก้อนใหญ่อาจจะได้มาจากลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมๆนะนะคะหรือบางคนอาจจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องได้มรดกที่ดินเก่าๆอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะโอ้เป็นอะไร energy ดีๆมากเลยนะวันนี้นะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดู เราไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้เราแบบว่าเอาแบบเข้าหัวข้อเลยขอดูพลังงานคนนั้นหน่อยนะว่าเป็นอย่างไรนะขอดูพลังงานเขาคนนั้นนะเพราะว่าหัวข้อเราใครกันนะใช่ไหมคะใครล่ะใครล่ะขอดูพลังงานเขาหน่อย อืม ตอนนี้สถานการณ์เหมือนเขาไม่พึงพอใจอะไรในชีวิตของเขา อะไรก็แล้วแต่มีคนมาหยิบยื่นให้เขาเขาไม่พอใจมีคนมาชอบมีคนอยากเข้ามาขอโอกาสมามอบความรักมามอบความรู้สึกดีๆให้เขาเขาไม่เอาเขาบอกเขาไม่ชอบอ่ะ นะสถานการณ์สองเหรียญแสดงว่าเขาคิดถึงเรื่องราวนะคะวันเดิมๆเก่าๆที่เคยมีความสุขกับคุณอ่าคิดถึงตัวคุณนะคะเออนะคะเป็นความมั่นคงนะคะเป็นความคิดถึงอ่านะคะเขากำลังจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่กล้าเออเขาไม่กล้าหาญพอนะที่อยากจะทักอยากจะทายคุณนะมันมีความรู้สึกว่าใครไม่ดีเหมือนคุณเลยเอาโอ้ดูดีมากเลยนะเขาคิดอะไรถึงคุณอยู่นะตอนนี้ล่ะคะเขาคิดอะไรอยู่จ๊ะ เขาคิดอะไรอยู่คะ โอ้ ตอนนี้เขาบอกว่านะคะพลังงาน The Fool นะนะคะคือเขานะคะอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเขาไม่กลัวแล้ว The Fool นี่คือเห็นไหมคะมีผู้ชายคนหนึ่งกับสุนัขนะคะเขาต้องการไปข้างหน้าโดยที่เขาจะตกหน้าผาหรืออะไรเขาก็ไม่หวั่นเกรงหมายถึงว่าเขาอยากจะงอนง้อคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะทำให้สำเร็จประมาณนี้เขาจะเขาจะเริ่มต้นเขาจะลงมือนะเขาคิดว่านะคะ The Hierophant นะคิดถึงคุณว่าคุณเป็นคนที่ดีโอ้นะนะคะเป็นคนที่ดีพร้อมดีงามเลยอะนะนะคะเป็นคนที่ดีจิตใจดีคอยช่วยเหลือเขาเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเออเหมือนสินเสมอเขาแล้วก็มีความมั่นคงคุณสังเกตดูสิ Queen of Pentacles กับ King of Pentacles เนี่ยนะคะ นะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเป็นคนดีอ่ะเออนะคะสนับสนุนเขาทั้งด้านการเรียนการงานอะไรก็แล้วแต่ให้เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต เมื่อเมื่อเขาไม่มีคนเห็นไหมคะเขาไม่ถูกใจเขาเคว้งคว้างเออเขาเคว้งคว้างนะคะในชีวิตเขาเหมือนดูเลื่อนลอยหลักลอยนะเขาอยากกลับมารักคุณอีกครั้งอยากกลับมาง้อคุณนะคะอยากได้ความมั่นคงเดิมๆกลับคืนมาที่เขาเขาเรียกอะไรอ่ะมีความมั่นคงมั่นใจอ่าและทีนี้เรามาดูต่อเขาคิดอะไรถึงคุณอยู่อีกล่ะคะนะคะพลังงาน energy ไพ่เก้าถ้วยอ่านะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลใส่ใจในเรื่องอาหารการกินอะไรก็แล้วแต่นะคะดูแลเขานะทำให้เขามีความสุขอืมนะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่นะแต่นะตอนนี้คือที่เขาคิดถึงเขาอาจจะแบบว่าในอดีตเขาอาจจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาคุยกับเขาเออเขาเก็บใครไว้หลายคนเขาเสียใจเขาคิดถึงคุณว่าเขาไม่น่าจะทำร้ายจิตใจเขาเรียกว่าอะไรอะสามดาบเนี่ยเอออาจจะ เจ้าชู้ รักสามเศร้าเราสองสามคนใช้คำพูดและการกระทำที่คุยกับคนนู้นคนนี้และทำให้คุณต้องเสียใจอะไรประมาณนี้นะคะจะเป็นประมาณนี้นะ รู้สึกมันจะเอียงไหมโอเคนะได้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูแนวโน้มในอนาคตนะเขาจะทำอะไรไหมนะแต่คนนี้อืมนะมีพลังงานขึ้นมาใบหนึ่งนะเหมือนเป็นอาจารย์สอนศาสนาหรือคนต่างชาติต่างประเทศอะมีพลังงานชาวธาตุดินนะพฤษภราศีพฤษภนะคะ ในอนาคตเขาจะทำอะไรไหมแนวโน้มในอนาคตนะอ่านะคะ Page of Swords นะ เขาคิดว่าตอนนี้เขาแอบเมียงมองคุณอยู่แหละนะคะ ถือความรู้สึกอยู่อ่า Page of Pentacles นะคะอยากนำความรักความรู้สึกดีๆที่เคยมีมามอบให้คุณอ้าวโอ้ว้าวนะ The Sun ว้าว The Sun มาแล้วเป็นพลังงานที่ อะไรที่เขาเรียกว่าคลุมเครือ ดูดูหม่นหม่นดู คลุมเครือดูแบบเหมือนหมอกมัวอะไรเงี้ยมันก็จะสว่างกระจ่างใสมันก็จะเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่เขาบอกว่าเขาอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้ไหมอะไรที่ไม่ดีหรืออะไรที่ไม่ดีต่อใจนะหรือใครที่เขาสมมติเขาเคยบล็อกคุณแล้วหรือคุณบล็อกเขาซ้อนอะไรเงี้ยเขาจะปลดบล็อกเออนะเพราะว่า มีพลังงานของไพ่ The Devil พฤษภกับมังกรนะคือเขานะยังมีความรักความต้องการ ทางเซ็กทางอะไรก็ได้นะอยากกลับมาเออคิดถึง คิดถึงความดี คิดถึง ความเร่าร้อนของคุณ <laughs> ขออนุญาตพูดแบบนี้แล้วกันนะโอ้มันคิดถึงอ่ะมันคิดถึงมันโหยหาเออมันมันพยายามแล้วแต่มันอยู่ไม่ไหวเออนะตอนนี้เขากำลังจะหาวิธีการมาง้อคุณอยู่นะโอ้นะในหน้าไพ่นี้คือเหมือนว่าเขาจะพยายามทำอย่างไรก็ได้ให้คุณน่ะไม่สามารถไปจากเขาได้คุณดูสิ The Devil อ่ะดูสิจะใช้อารมณ์พิศวาส แสดงว่าคุณเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะเรื่องนั้น เอาละค่ะทีนี้เรามาดูราศีอะไรธาตุอะไรหน้าไพ่ทาโร่มีราศีพฤษภกับราศีมังกรนะ มีพลังงานของความเป็นเด็กกว่านะเออนะได้ด้วยนะอืมนะคะเป็นเพื่อนสมัยเรียนได้นะคนเก่าได้คนในอดีตก็เพราะว่ามันเป็นแบบว่าใครจะง้อมันก็ต้องเป็นคนในอดีตอยู่แล้วล่ะหมอแจงก็ใช่ไงก็เขาจะมาง้อไงเหตุสถานการณ์เป็นแบบนี้นะเอาเรามาดูการเอิร์ธธาตุดินนะมีพลังงานของชาวธาตุดินนะอ่าแคปริคอนมังกรจริงๆด้วยโอเคเดี๋ยวไพ่ตกนะ ราศีมังกรดาวศุกร์ดาวจันทร์อาจจะอยู่ตุลนะคะธาตุดินก็พฤษภกันมังกรนะคะ อืมคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วก็คนที่เกิด อ่าวันอังคารนะวันอังคารวันพฤหัสนะประมาณนี้นะที่เพื่อนๆที่รักนะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำนะ ขอคำแนะนำจาก Angel Dream นะ เดี๋ยววันนี้หมอจะขอสามใบนะ Angel Dream อยากจะบอกอะไรผู้ที่เลือก Energy Deck ที่หนึ่งนะคะ พลังงานกองสีเขียวนะ ขอคำแนะนำการใช้ชีวิตหรืออยากจะบอกอะไรนะคะ ขอไพ่สามใบนะคะ สิ่งที่นะคะ นะนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อยากบอกอยากคำแนะนำหรืออยาก guideline อะไรก็ได้นะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ขอไพ่สามใบนะคะสามใบ มาค่ะ อ่า โอ้ my god นี่เห็นไหม คุณจะได้ของขวัญจากจักรวาลแล้วล่ะนะ ได้ไปหรือยัง เห็นเงินก้อนใหญ่เลยได้ไปหรือยังคะ โอ้ เอาละมาละ เดี๋ยวนะ ขอขยับเก้าอี้หน่อย ไพ่ตกอ่ะ อันนี้คือมันเหมือนว่า เขาเรียกว่าช่วงนี้ถ้าคุณมีอารมณ์เครียดความรู้สึกนะคะ เขาบอกว่าให้เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้เหมือน balance นะเออ ให้ให้ผ่อนคลายนะคะ ให้มีอารมณ์ผ่อนคลาย พยายามปรับความรู้สึก feeling ของเราอะ emotional เราอะความรู้สึกนะ ว่าเอ้ยมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา มันจะได้สิ่งดีๆ แสดงว่าในอดีตคุณได้มาแล้วใช่ปะเขาบอกปรับอารมณ์อีกนิดนึง เออนะศรัทธาไหมเชื่อมั่นไหมเนี่ยนะคะ บางคนกำลัง เหมือนแบบว่ามองไม่ออกในความรู้สึกบุคคลอะไรก็แล้วแต่นะนะคะ ไม่ต้องสุดโต่งอะไรกับมันเยอะนะ เออเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเอ่อ flexi flexibility นะคะ อันนี้คือ อันนี้คือมันเป็นพลังงานเหมือนให้เรายืดหยุ่นนะเออนะ ใช้ชีวิตยืดหยุ่นทุกสถานการณ์เลย ความรักความสัมพันธ์การใช้ชีวิตไม่ต้องสุดโต่งไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เหมือนจะมีพลังงาน energy ของชาวธาตุไฟลงมาในพลังงานของคุณเยอะมากช่วงนี้ เพราะมันมีพลังงานของ The Sun นะ นะคะ อาจจะทำอะไรประสบความสำเร็จอะไรก็ดีก็จริงนะ แต่คือถ้า The Sun นี่บางครั้งเราต้องลดอารมณ์ความใจร้อนลงใจเย็น บางครั้งสถานการณ์ยังไม่ถึงเวลาเราก็ต้องรอคอยนะ บางคนได้รับความโชคดีหรือได้รับข่าวดีอะไรมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นข่าวดีแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้คือเขาบอกว่ารอคอยก่อนนะ คุณจะได้แน่นอน ว้าว อันนี้คือเป็นสิ่งดีเป็นข่าวดีเลยนะคะ เนี่ยนะ เอาละค่ะเนาะสรุปไปก็มีพลังงานประมาณนี้แหละนะคะ เหตุการณ์ของคุณนะคะกับเขานะ อันนี้จะเป็นคำแนะนำจากไพ่นะ ตอนแรกว่าจะเปิดสามใบนะคำแนะนำคือหล่นมาอีกหนึ่งใบก็จัดไปนะคะ โอเค อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดคอมเมนต์พูดคุยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมอจะทำ timestamp ให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือก deck สีดำนะคะ Energy พลังงานที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อ topic ที่ว่านะคะ อ่าเขากำลังจะมาง้อคุณ อ่า ใครกันนะนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณนะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะเดี๋ยวหมอจะทำ timestamp ไว้นะคะตรง description นะคะ การใช้บริการ channel ของหมอแจนนะคะอ่านตรง description ให้ครบถ้วนรายละเอียดมีราคานะคะนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดเลขมงคลไม่ว่าจะเป็นการดูดวงส่วนตัวอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนและพร้อมโอนแล้วถึงแอดไลน์มานะคะเพื่อนๆที่รักนะเอาละค่ะในอดีตความรักความสัมพันธ์นะ เป็นแบบไหนคะขอดูพลังงานหน่อยนะคะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ อืม คุณกับเขานะเคยเจอกันแบบไหนอะไรยังไงหรือไพ่อยากบอกแบบไหน ว้าวสิบถ้วยคุณแต่งงานแล้วหรือคุณอยู่ด้วยกันแล้วนะคุณอยู่เป็นครอบครัวแล้วอาจจะมีลูกแล้วนะ Knight of Cups นะ มันเหมือนว่า เราได้อยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วนะอาจจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ได้นะแต่มันเป็นการมีพลังงานว่าเป็นครอบครัวแล้วหรืออยู่แล้วเปิดเผยสถานะด้วยกันแล้วว่าเราคบหาดูใจอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ แต่เขาหรือเธอคนนั้นนะคะอาจจะไปมอบความรักความรู้สึกให้คนอื่นนะคะมีความรู้สึกซ้อนเข้ามาเป็นสถานการณ์ที่เขาคนนั้นนะทำอะไรนะคำพูดและการกระทำทำให้เราเสียใจนะคะมีการบล็อกกันไปในพลังงานนะบางคู่บางคนอาจจะคบคุยนะคะแล้วก็เขาไปเลือกคนอื่นมีการบล็อกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะบล็อกความรู้สึกกันไปนะไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารเราเศร้าเสียใจนะคะเหมือนว่าเขานะไปไปคุยคนอื่นไปคบคนอื่นอะไรประมาณนี้นะเป็นพลังงานในอดีตนะ เอาละเรามาดูหน่อยขอดูพลังงานของเขาคนนั้นหน่อยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเอาละนะเขากำลังจะมาง้อคุณใครกันนะขอดูพลังงานของเขาเลยค่ะว่าเป็นประมาณไหน อืม ไพ่ที่ตกมานะอ่ะสี่ดาบนะคะ สี่ดาบอ่ะ Queen of Swords นะอาจจะมีพลังงานของชาวธาตุลมตุลกุมมิถุน เขาบอกว่าตอนนี้พลังงานของเขานะ เขาบอกว่าเขานะคะอาจจะแบบว่าเงียบไปจากเราแบบ ไม่กี่เดือนก็ได้เออสามเดือนสี่เดือนอะไรก็ได้เขายังถือความรู้สึกไหมเขายังถือความรู้สึกเราไว้นะเหมือนยังนั่งรอคอยแต่ก็มีอีโก้อาจจะเป็นคนพูดปากร้ายด้วยก็ได้มีสถานการณ์ของพลังงานราศีตุลราชการทหารตำรวจคนในเครื่องแบบได้หมดนะคะ เขากำลังตัดสินใจเขานั่งรอคอยคุณนะแต่ก็มันเหมือนแบบมีการทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้วเขาเป็นคนมีอีโก้ด้วยมีอีโก้สูงอืมนะอยากจะงอนง้อแหละแต่ก็ไม่ทำอะไรนะคะอยู่เฉยๆอะไรประมาณนี้นะเอาล่ะเขาคิดอะไรถึงคุณอยู่นะสถานการณ์ปัจจุบันนี้เขาคิดอะไรคะขอดูหน่อยค่ะแต่คนนี้แต่คนราศีตุลเนี่ยคิดอะไรอยู่ อืม นะ Judgment นะ เขากำลังคิดเหมือนว่า ถ้าเขาเคยทำอะไรดี เขาก็ได้รับผลดี ถ้าเขาทำอะไรไม่ดีมาในอดีต เขาก็จะได้รับผลไม่ดี Judgment นะ เขาอยากได้รับการติดต่อสื่อสารจากคุณ อ่า คนที่เขาเดินห่างไปแล้ว คนที่เขาจากไป ตอนนี้เขากำลังคิดนะ วุ่นวายจิตใจ เมื่อทะเลาะกับตัวเองอยู่เลย จะเป็นไบโพล่าแล้วแต่คนนี้ หรือยายคนนี้นะ เครียดคิดกุ้มหาวิธีการทางออกไม่เจอ บางทีอาจจะนอนแล้วฝันถึงคุณนะคะกำลังรอคอยว่าฉันจะไปง้อเขาดีไหม บางทีสถานการณ์อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะ ต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดต่างประเทศ ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศอะไรอย่างนี้ได้นะ โอเค ทีนี้เรามาดูต่อว่านะคะ แล้วแนวโน้มในอนาคตล่ะ เขาจะทำอะไรไหมคะหมอแจน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ คนของคุณนะ เขาหรือเธอคนนี้นะ จะทำอะไรไหมล่ะคะนะคะ แนวโน้มในอนาคตนะ เขากำลังจะมาง้อคุณนะคะ ใครกันนะ มาดูต่อ แนวโน้มในอนาคตเขาทำอะไรไหม อ่า มีพลังงาน energy ของไพ่เก้าถ้วยนะนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เขาอาจจะกำลังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะ คิดถึงเรื่องราวในอดีตความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบเออแสนหวาน ณสถานการณ์ตอนนี้เขานะคะอยู่คนเดียวเขาไม่รู้จะทำอย่างไร เขาอยากติดต่อกลับมา ว้าว เขาเลือกคุณเป็นเบอร์หนึ่งในใจเลย ไม่ว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ คุณเป็นคนที่ดีทำให้เขามีความสุข เขาคิดถึงอดีต เห็นไหมคะ มีพลังงานของคนเก่าคนในอดีต คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยมีความสุขด้วยกัน นะคะ มันเป็นความสุขนะนะคะ เป็นความสุขด้วยกันเนี่ย เห็นไหมคะ ไพ่ตกออกมาอีกหนึ่งใบ สามถ้วยนะ สถานการณ์ที่มีความสุขเคยอยู่นะคะ เคยอยู่ด้วยกัน ไม่น่าทำอะไรไม่ดีเลย ไม่น่าทำอะไรลับหลังเลย อะไรประมาณนี้ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดู ราศีอะไร ธาตุอะไรคะ ที่มีอิทธิพลนะ ในหน้าไพ่มีราศีตุลนะคะ ราศีเดียวนะ อืม ขอดูหน่อยค่ะ อ่า มิถุนนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะ ราศีมิถุนนะ แล้วก็มังกร ธาตุดินนะ ตุลกุม เอ่อ เออธาตุดินไม่ใช่กุม เออไม่ใช่ตุลกุม ขอโทษค่ะ เอ่อ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็กรกฎนะ มีพลังงานของชาวธาตุลมที่โดดเด่นกับชาวธาตุดินนะ โอเคนะ ธาตุดินก็พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุลมก็ตุลกุมมิถุนนะคะ เอาละค่ะเนาะ ก็จะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากแองเจิลนะ นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่นะคะ ผู้ที่เลือกเด็กที่สองนะคะ ควรจะรู้ ควรจะรับทราบเป็น guideline หรือเป็นคำแนะนำขอไพ่สามใบนะคะ อ่ะโอเคนะไพ่สามใบ เขาบอกว่าอ่ะ awakening นะการตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือสปริงก็มันเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ให้คุณสดใสเบิกบานหรือ awakening คือการตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างโปรเจกต์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็ อ่ะ เป็นพลังงานที่ดีนะตอนนี้คุณอาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิวิปัสสนาหรือกำลังเคลียร์พลังงานที่มันเป็นความทุกข์ความเศร้าเสียใจเคลียร์เป็นพลังงาน energy ที่ดีอ่ะเออให้คุณเคลียร์นะถ้าคุณยังไม่ได้เคลียร์พลังงานนะมันเหมือนว่า ตื่นรู้คือการยอมรับทุกสรรพสิ่งนะคะตั้งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลในวัฏสงสารนี้ก็จะประมาณนี้นะ energy พลังงานของคน deck ที่สองนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันพลังงาน deck ที่สามเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็นะคะจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็ใต้ description จะมีรายละเอียดนะคะอ่านให้ครบถ้วนทั้งหมดก่อนนะคะแล้วคงราคาอะไรพร้อมโอนแล้ว add ไลน์มาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกพลังงาน deck ที่สามนะคะ Energy deck ที่สามนะวันนี้เรามาในหัวข้อคอนเทนต์ เขากำลังจะมาง้อคุณใครกันนะนะคะเป็นการดูแบบ general reading หรือภาพรวมทั่วๆไปไม่สามารถจะตรงได้กับทุกคนทุกท่านนะคะ โอเค การใช้บริการของ Channel ของหมอแจนนะคะอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะที่ description นะแล้วก็มีราคาบอกมีรายละเอียดอะไรทุกอย่างอธิบายหมดนะคะ ถึง add ไลน์มานะขอบคุณที่พร้อมโอนขอบคุณสำหรับการกด subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยขอบคุณสำหรับการดูดวงส่วนตัวแล้วก็ขอบคุณสำหรับการจัดเลขมงคล โอเค ขอดูพลังงานในอดีตหน่อยนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นแบบไหนคะเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างอะไรที่มันเป็นแบบเด่นๆนะคะขอดูหน่อยค่ะ อืม มีพลังงานของคนที่นิ่งเงียบกันไป มีความรู้สึกว่า นะคะ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ถูกใจความสัมพันธ์รู้สึกอึดอัดเหมือนโดนบีบบังคับโดนกดดันอะไรอย่างนี้นะคะ ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนคะสองเหรียญ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายไม่รู้แต่คนนี้ทำไมเป็นคนแบบนี้อะ แปดถ้วยเดินจากกันไปอยู่ห่างกันนะคะแล้วก็ติดต่อมา มามาให้หายเป็นแบบนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ก็ชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์อยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองสุดๆเลยนะคุณเจอคุณเจอคู่กรณีที่เป็นแบบนี้นะ เอาแต่ใจตัวเองสุดๆนึกอยากจะมาก็มานึกอยากจะไปก็ไปนะเป็นความเศร้าเสียใจแบบไม่ได้สมหวังความรักอะไรเลยมันเป็นรู้สึกทำไมเป็นแบบนั้นนะคนเนี้ย ทีนี้เรามาดูว่าใครกันนะทีนี้นะขอดูพลังงานคนนั้นหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะคนนะคนนั้นนะคนเขาคนนั้นเธอคนนั้นนะ อืมเอาละอ่ะ โอ้โห สามถ้วย อ่ะ ความมีความสุขดีนะอะนะ เป็นการบังคับ บังคับ control ควบคุมในความสัมพันธ์ตลอด เขามีคนของเขาแล้วด้วย The Tower นะ ห้าดาบ บางทีเขาอยากจะมาหาเราเขาก็มา เขาเห็นฉันเป็นตัวอะไรเนี่ย เจ็ดดาบ ปิดบังซ่อนเร้น อยากจะมาหาก็มา เขามีคนของเขาแล้ว เรารู้ด้วยนะ เออ พอเรารู้ความสัมพันธ์พังทลายไป เขาก็ยอมแพ้ออกไป เขาก็พยายามจะตามแอบสืบตามส่องเรา เราตอนแรกเราไม่รู้หรอก เหมือนเขาแอบคนของเขามานะ มีความสุขกันได้ไม่นาน ความจริงก็เปิดเผยขึ้นมาประมาณนี้ แต่คนนี้นะ เขาคิดถึง เขาคิด เขาเขาคิดถึงเราว่าอย่างไร เขาคิดอะไรอยู่ โอ้ย The Moon นะ เขาคิดถึงนะ เขาเสียใจ ว้าว เขาบอกเขาเสียใจที่ทำให้คุณรู้สึกนะ แบบเจอความรักที่ไม่ดี เจอความรักความสัมพันธ์ที่มันหลอกลวงหรืออะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นพลังงานมาทางโลกออนไลน์ก็ได้นะนะ หรืออาจจะรู้จักกันนะ มีพลังงานของราศีเมษนะคะ ขึ้นมานะ แล้วก็ราศีมีน เขาบอกเขาเสียใจ เขาไม่อยากจะทำร้ายคุณนะคะ ในความรักในความรู้สึกที่เขาเป็นคนที่ชอบเอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ใจตนเองควบคุม control แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนว่าสามเศร้า เออ รักสามเศร้าเราสองสามคนอะไรประมาณนี้เขาเสียใจนะ เขาอยากจะทำอะไรให้มันดีๆ อืม เขาบอกว่าเขาอยากทำอะไรให้มันถูกต้องนะ ไพ่นะ ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมีนนะ คือเหมือนว่าอยากทำบางสิ่งบางอย่างให้มันถูกต้องนะสำหรับคุณ อืม ไม่รู้จะทำอะไรนะ อะไรทีนี้เรามาดูต่อ จะทำอะไรไหมล่ะ ขอดูแนวโน้มในอนาคตเขาจะทำอะไรไหมนี่แหละแนวโน้มในอนาคต โอ้ แปดไม้เท้า เป็นพลังงานดีๆนะ เก้าดาบ กำลังเครียดนะ เครียด เศร้าเสียใจ เขาบอกเขาอยากขอโอกาสมาเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะทักจะทายมานะคะ มันเหมือนว่าเขาอาจจะเลิกกับใครบางคนไปนะคะ มีพลังงานของ เอ่อ ราศีกัน เขาอาจจะไม่ความสัมพันธ์หรืออะไรหรือครอบครัวเขานะคะ ไพ่ The Hermit นะ อาจจะเลิกนะคะ อาจจะเลิก อาจจะตัดสินใจเลิกกับใครบางคนใช้ชีวิตโสดอิสระแล้ว ก็เลยนึกถึงคุณขึ้นมา เออ อยากจะนะ อยากจะกลับมาจุดเทียนเล่มนั้นให้มันเกิดประกายไฟขึ้นมา อยากจะขอโอกาสนะ เหมือน <laughs> เหมือนอยากจะ เหมือนอยากจะมาลงแส้กับคุณอีกสักครั้งหนึ่ง <laughs> ขอลงแส้อีกสักทีอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเค ราศีในไพ่ทาโร่นะเมษมีนนะพฤษภนะ เดี๋ยวเรามาดูโซดิแอคนิดนึง ราศีอะไรธาตุอะไรบ้างคะ อ๋อ มีพลังงานราศีกันด้วยนะ ขอดูหน่อย ธาตุลมตุลกุมมิถุนจะมีนายมีอ่ามิถุนกรกฎนะ แล้วก็ตุลอ่า คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์แล้วก็คนเกิดวันพุธนะ ทีนี้ อ่าขอดูหน่อยซิว่า ไพ่คำแนะนำของคุณจะได้อะไรนะไพ่คำแนะนำตัวตนของคุณนะ แองเจิลจะจะบอกอะไร แองเจิลนะจะบอกอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าของคุณนะคะอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้บอกอะไรคะ อ้าวเนี่ยโอ้ my god เขาบอกว่า เอ่อกระจกสะท้อนตัวตนในสิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมองตัวคุณนะคะอืมการมองเห็นคุณค่าในตัวเองในตนเองอืมนะคะ ไม่ใช่ว่าคนอื่นมองเราเป็นแบบไหนอย่าให้ค่า อย่าให้ค่านะคะกับสายตาคนอื่นที่มองเหมือนดูถูกเหยียดหยามเรานะ นะคะมันไม่สำคัญหรอกคนอื่นมองเราเป็นแบบไหนมันสำคัญที่ว่าตัวเราอะค่ะมองเราแบบไหนนั่นเองนะในชีวิต ของคุณนั่นแหละนะคะ เอาล่ะนะเขาบอกว่าศรัทธาไหมเออศรัทธาไหมทัศรัทธาไหมศรัทธาต่อใครล่ะ นะคะ พระเจ้าของคุณไงศาสนาของคุณศาสดาของคุณครูภายในของคุณจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณในภายในในตัวตนของคุณที่มาสง่างามศรัทธาไหมศรัทธาตัวเองไหมเชื่อมั่นในตัวเองไหมนะคะ creation นะคะการจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเออนะคะการจะเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อไปนี้ไม่ว่าจะการเป็นครอบครัวหรือ บางทีครอบครัวก็ไม่ใช่ครอบครัวเก่าของเราหรือครอบครัวใหม่นะครอบครัวหรืออะไรในที่นี้อาจจะหมายถึงตัวตนของคุณที่คุณอยู่กับตัวเองคุณมองตัวเองแบบไหนไพ่ใบนี้มันจะสื่อในลักษณะของสามใบที่สามใบทั้งหมดเนี่ยนะเขาบอกว่าเชื่อมั่นและศรัทธาตัวเองว่าคุณมีคุณค่ามากพอสำหรับใครสักคนหนึ่งในจักรวาลนี้ในโลกใบนี้ ถ้าคุณยังมองไม่เห็นคุณค่าตัวเองใครจะเห็นคุณค่าของเรานะคะนะนะคะที่สุดนะฝากไว้โอเคนะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้ขอให้มีความสุขในการชมคลิปขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะคะกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพจะดูดวงส่วนตัวนะคะอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนราคาอะไรมีอธิบายชัดเจนก่อนที่จะแอดไลน์มานะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ